หลุดมาแล้วครับเอาแล้วครับชนาธิปมองหาเพื่อนและลูกนี้ลองยิงมาแต่ว่ามันเบาแล้วตรงตัวครับ
รอ
ที่ธนากะย้อนมาให้กับชนาธิปลูกนี้เขียวเลือดสวยเอาครับหลุดเข้ามาชนาธิปลูกนี้ไหลมาให้แอนเดอร์สันโลเปสยิงไม่ตรงกรอบโอ้โห
โอ้ดูครับโอกาสทองของนาง ซัปโปโรครับแล้วดูแตะมานี่เดี๋ยวโกนี้ไม่ทันแล้วครับน่าจะเหลือมาเห็นพอดีครับแล้วโอ้โห จังหวะที่วิ่งเข้ามาแอนเดอร์สันเองก็ ไม่ได้ตั้งท่ารออยู่ด้วยแหละครับนี่ครับ คือเห็นพอดีครับที่เหลือมาแล้ว
ครับแอนเดอร์สันเปิดลูกนี้ไปติดคีดาแต่โคมาอีครับแปะคืนมาให้กับชนาธิปชนาธิปไหลเข้าช่องมาให้กับซึงะซึงะเปิดมาโอ้โหลูกนี้ไปติดข้างหน้าเนี่ยยังมีแค่แอนเดอร์สันโลเปสคนเดียวเลี้ยงล้อเพื่อนด้วยเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วไหลมาแถวสองละได้ยิงโดยฟุกุโมริโอ้
เติมมาแหละครับ ดูครับจังหวะได้ดวลกับเจโก้มาตินส์ ไปเอาจนจนสุดท้ายนะครับแล้ว ตบคืนกันมาไหลโอ้โหแล้วบอลโค้งอืมก็เปลี่ยนถูกช่วงเวลาพอดีครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายที่ได้กดดันใส่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เราประธาน
ไทยดาร์บี้มาครับมาดูกันต่อเอาครับชนาธิปโฉบมาได้ชนาธิป พาบอลมาเจอกับโคอิเกะชนาธิปยังพยายามฝืนเล่นโดนลุมสองลุมสองแล้วจะไปได้ไหมสุดท้ายเป็นวาตานาเบะครับเอาบอลไปแต่
รอครับ
อามาโนะมาธีราทร ธีราทรฝากบอลมาให้โอไนวูธีราทรหลุดมาได้อาครับธีราทรมาโดนกวาดโดยคิมิแต่ธีราทรอีกทีหนึ่งหยอดเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โห
ครับชิงกับอโดดูแล้วก็ชากหนีมาสองคนนะครับนี่แตะมาได้แล้วจังหวะนี้ เหมือนจะฟ้องเอาแฮนด์บอลของทางฝั่งซัปโปโร ดูจังหวะที่ยกผ่าน คิมินแต่
เอาครับ แม่
ไม่ได้โดนมือครับ
แฮ